ค่ำคืนนี้ คุณพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทำให้ขนหัวลุกไหม เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้ เกิดขึ้นกับไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่อยากจะมีของดีคุ้มตัว มันไปได้ยินมาว่าการสักยันต์ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้ แต่ไอ้หนุ่มคนนี้มันรีบร้อนไม่มีเงินทอง เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่คนมีครูบาอาจารย์เขาไม่ทำกัน มันเข้าไปในห้องน้ำร้าง ห้องน้ำเก่าๆตามวัดที่ไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าไป แล้วมันก็ลงมือสักยันต์เองด้วยเข็มเย็บผ้า หมึกปากกา และความเชื่อที่ผิดๆ ยันอะไรมันก็ไม่รู้ สักมั่วๆไปทั่วตัว แผ่นหลัง แขน แม้กระทั่งหน้าอก ตอนแรกๆก็เหมือนไม่มีอะไร แต่หลังจากนั้นไม่นานชีวิตมันก็เริ่มพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังเท้า ธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองกลับล้มละลาย คนรักตีจากเพื่อนฝูงหายหน้า ที่หนักที่สุดคือมันเริ่มเห็นอะไรแปลกๆ เงาดำๆวูบวาบ เสียงกระซิบแผ่วๆข้างหู จนกระทั่งคืนหนึ่ง มันเห็นตัวอะไรไม่รู้ สูงใหญ่ ดวงตาสีแดงก่ำ ยืนจ้องมันอยู่ในกระจกในห้องน้ำห้องเดิมที่มันเคยสักยันต์ มันกรีดร้องวิ่งหนีออกมา แต่มันหนีไม่พ้น เพราะสิ่งที่มันสักลงไปมันไม่ใช่แค่ยันต์ แต่มันคือประตู ประตูที่เปิดออกให้พวกนั้น ทุกวันนี้ไม่มีใครพบเห็นไอ้หนุ่มคนนั้นอีกเลย บางก็ว่ามันหายสาบสูญ บางก็ว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกนั้น คุณกล้าพอไหมที่จะมองเข้าไปในกระจกในห้องน้ำแล้วถามตัวเองว่า ยันที่อยู่บนตัวคุณมันมาจากที่ไหนกัน เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าดีอาจนำมาซึ่งความสยดสยองที่เกินกว่าจะรับไหว เรื่องต่อไปผมจะเล่าถึงรอยเท้าปริศนาที่ตามมาจากป่าช้า คุณอยากฟังไหม